คุณผู้ชมคุณผู้ฟังด้วยความเคารพนะจะเยียวยาองค์กรตำรวจอย่างไรก็ต้องรู้สมุฏฐานของโรค รู้สาเหตุของโรค
จะได้แก้ที่ต้นเหตุได้ใช่ไหมต้นเหตุแห่งทุกข์มันอยู่ตรงไหน
ถ้าย้อนไปไกลๆมันไม่จบชั่วโมงหนึ่งก็ไม่จบ
เอาช็อตสำคัญสำคัญดีกว่านะคะ
เอาช็อตสำคัญย้อนกลับไปแค่อาทิตย์เดียวก็แล้วกัน
จันทร์ที่แล้ว
ในช่วง7วันที่ผ่านมา
ค่ะ
ผมอยากจะตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าย้อนไทม์ไลน์ยิ่งกว่านรกองค์กรตำรวจ
โอ้โหแค่ฟังก็นะอ่ะมาดูกันต่อดีกว่าไส้ในจะเป็นอย่างไร
โอเค
อ่ะดูไส้ในดีกว่า
เมื่อจะย้อนไทม์ไลน์ยิ่งกว่านรกมันก็ต้องเริ่มกันที่จันทร์ที่25 กันยา
จันทร์ที่แล้วเนี่ยแหละจำได้เลย
ทวนกันอีกครั้งนะ
ค่ะ
จันทร์ที่25 กันยาสังคมตกใจ ตำรวจเองก็ช็อก ตำรวจเองก็ช็อกนะ
ค่ะ
เพราะไม่คิดว่าจะมีภาพนี้ ภาพนี้ก็คือภาพ ตำรวจ PCT หน่วยขึ้นตรงผบ.ตร.
ค่ะ ค่ะ
ย้ำนะ วันนั้นผบ.ตร.ยังชื่อบิ๊กเด่น
ค่ะ
ไม่ใช่บิ๊กต่อนะ
ใช่แล้ว
เข้าใจกันตามนี้นะ
สัปดาห์ที่แล้วนะคะเป็นบิ๊กเด่นค่ะ
ภาพที่ทำให้ตำรวจด้วยกันเองก็ช็อกสังคมก็ตกใจทั้งสังคม
ค่ะ
ภาพนั้นก็คือตำรวจ PCT หน่วยขึ้นตรงผบ.ตร.สนธิกำลังกับตำรวจไซเบอร์และตำรวจคอมมานโดจากสอบสวนกลาง บุกไปที่บ้านบิ๊กโจ๊กหลังสโมสรตำรวจกลมๆก็แล้วกัน ไปพร้อมกับหมายค้นอ้างว่าจะไปค้นหาตัวผู้ต้องหาตามหมายจับ
ค่ะ
แต่ดันไปค้นบ้านรองผบ.ตร.มันแปลว่าอะไร ตำรวจช็อกสังคมตกใจระดับรองผบ.ตร.นะ
ใช่ ใช่มีผู้ต้องหาอยู่ในบ้านเหรอ
บุกเข้าไปตั้งแต่ตอน 6 โมงเช้าเนี่ย
ใช่โดยประมาณแต่กว่าจะยื้อกันกว่าจะได้เข้าได้ก็หลัง 8:30 อ่ะ
หลังจากนั้นประมาณ 10 โมงเช้า
ค่ะ
วันเดียวกันนะ
ค่ะ
จันทร์ที่ 25 นะ
ค่ะ
บุกค้นบ้านบิ๊กโจ๊ก ตามมาด้วยการปล่อยข้อมูลออกมาชุดหนึ่ง ข้อมูลที่ปล่อยออกมามันเป็นอินโฟกราฟิกแสดงเส้นทางการเงินเครือข่าย
เว็บพนันออนไลน์
เว็บพนันออนไลน์ เอกสารแผ่นนี้ปล่อยออกมาจากตำรวจ PCT
ค่ะวันนั้น
ผมเชื่อว่าพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณไม่ยอมรับ
ค่ะ
ท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ท่านไม่ได้ปล่อยแต่คนในทีมท่านปล่อยผมรู้ใครเป็นคนปล่อยแต่ช่างมันเถอะ
ค่ะ
ไม่ใช่สาระใหญ่ไม่ใช่สาระใหญ่
แต่มันปล่อยมาหมดแล้วล่ะ
และปล่อยผ่านโบรกเกอร์คนไหนก็พอจะรู้อยู่แต่ช่างมันเถอะข้ามๆไปก็ได้
เอาเนื้อหาตรงนี้เลยที่ปล่อยมา
บุกบ้านตามด้วยการปล่อย กราฟิกแสดงเส้นทางการเงินเว็บพนัน เริ่มต้นจากมินนี่
ค่ะสุชานันท์น่ะ
ไปเชื่อมกับภาคภูมิคนสนิทของบิ๊กโจ๊ก
แล้วมีเขียนว่ามีความสัมพันธ์
จากภาคภูมิก็เชื่อมลงมาที่
บัญชีม้า
อีกหลายคนทีเดียวจากภาคภูมิก็ลงมาที่บัญชีม้าแล้วก็แตกปลายเป็นสองสาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ฟังอีกทีนะต้นสายมินนี่ภาคภูมิ
ค่ะ
ตรงกลางบัญชีม้า
พุทธิพงศ์ แล้วก็แตก
ใต้บัญชีม้าแตกเป็นสองสายสายหนึ่งเส้นเงินแทงไปที่
7นายตำรวจ
ทีมงานของบิ๊กโจ๊ก
ใช่ค่ะ
อีกเส้นหนึ่งอีกสายหนึ่ง
ครอบครัว
มันแทงไปที่ครอบครัวของบิ๊กโจ๊ก
บิ๊กโจ๊ก แม่น้อง แล้วก็ไปจ่ายค่ามือถือให้บิ๊กโจ๊กด้วย
แต่ยอดเงินมันกระจอกนะ
แหม440,000กว่าเงี้ยมันดูตัวเลขมันน้อยมาก
เงินเครือข่ายเว็บพนันไหลไปที่คนรอบๆตัวของบิ๊กโจ๊ก
ค่ะ ค่ะ
40,000 400,000
เยอะสุด2.8 ล้าน
2.8 ล้านแหมรวมๆ3 ล้านกว่า มันก็ดู
ไม่เยอะอ่ะ
แต่ไม่เป็นไรหรอกแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมัน setting กันมาหมดพูดกันตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมหรอก
ค่ะ
นะ แต่ไม่ได้แปลว่าทีมงานลูกน้องของบิ๊กโจ๊กจะไม่ผิดนะ
นั่นอีกประเด็นหนึ่งคนละประเด็นต้องแยกประเด็นคนละประเด็น
คนละประเด็นนะเราไม่ได้บอกว่าลูกน้องบิ๊กโจ๊กจะไม่ผิด
แยกประเด็น
ต้องปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมทำหน้าที่
เดิน
แต่ประเด็นที่เราพูดถึง ปฏิบัติการนี้ มันว5
ความลับ
เป็นว5ที่ เป็นอย่างทำกันอย่างเป็นกระบวนการ
ใช่รับสุดยอด
ด้านหนึ่งบุคคลบ้านบิ๊กโจ๊กบอกจะไปหาตัวผู้ต้องหาตามหมายจับอีกด้านหนึ่งก็ปล่อยข้อมูลเส้นทางการเงิน ที่มันพันไปกับทีมงานของบิ๊กโจ๊ก
วันโซเชียล
พันกับคนในบ้านของบิ๊กโจ๊ก
ค่ะ
สังคมนี่ ตามกันแบบตาแตกเลยนะ
ใช่ค่ะเหมือนดูซีรีส์เลยต้องตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
จาก 25 ขยับมาวันที่ 26 เราก็ถามไถ่พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ที่มาที่ไปขยับมาวันที่
ค่ะ
27 ดีกว่า ขยับมาวันที่ 27 วันพุธที่ 27 ตอนเช้าๆบิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์รายการเจาะลึกทั่วไทย
เราได้สัมภาษณ์
Inside Thailand
ใช่ค่ะ
เราตั้ง 5 ประเด็นเดือด เอากันอย่างนี้เราตั้ง 5 ประเด็นที่เป็นข้อกล่าวหาบิ๊กโจ๊ก
ค่ะ
เป็น 5 ประเด็นเดือด เรียงประเด็น ให้บิ๊กโจ๊ก
ตอบ
แก้ตัวทีละประเด็น
ใช่ค่ะ
อธิบายความทีละประเด็น
แบบเข้าเป้า
ฟังขึ้นฟังไม่ขึ้นแล้วแต่ไม่เกี่ยวกับเรา
ใช่ค่ะแต่เราตั้งประเด็นเพื่อให้ติดตามข่าวง่าย่
ยิ งพูดก็ยิ่งพันตัวเองหรือไม่ก็ไม่เกี่ยวกับเรา
หรือเปล่า
ยิ่งพูดภาพก็ยิ่งชัดเจนว่าไม่เกี่ยวถูกใส่ร้ายหรือไม่ก็ไม่เกี่ยวกับเรา
แต่วันนั้นมี keyword นะที่สัมภาษณ์รายการเราอะเป็นประเด็นนะ
keyword ก็คือ
keyword ก็เลยวันนั้นบอกว่า
คุณแมวสาวถามว่าท่านรองโจ๊กจะเอาคืนไหม
โอ้โหเท่านั้นแหละ
รองโจ๊กก็บอกว่า ผมรู้ว่าใครสั่งค้นบ้านผม แต่ผมไม่คิดจะเอาคืนอย่างไรก็ตาม ข้อมูลผมก็มี
อืม
แฉเมื่อไหร่ตายกันทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นี่แหละ
ผมพูดอย่างนี้ ใครที่เกี่ยวข้องใครที่สั่งการ
ดมยาดมรอ
เตรียมกินพาราเซตามอลรอไว้เลยปวดหัวแน่ๆเรียกว่าขู่ผ่านเลย
กินพารารอ ใช่
ขู่แต่เช้า
ดุมากวันนั้น
พอตกบ่ายๆวันเดียวกันนะ27 กันยานะ
ค่ะ
มีประชุมกตร.เป็นการประชุมนัดสำคัญเพราะมีวาระแต่งตั้งผบ.ตร.คนใหม่
ใช่วันนั้นโอ้โหข่าวลือ
มีวาระแต่งตั้งโยกย้ายระดับนายพลทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
ปรากฏว่า2รองผบ.ตร.ไม่เข้าประชุม รองโจ๊กลาประชุมรองรอยไม่ไปประชุม
ไม่ปรากฏตัว
พอตกเย็นๆ27 กันยา27 กันยาวันเดียวกันเลย
ค่ะ ค่ะได้ผบ.ตร.คนใหม่ค่ะวันนั้น
หลังจากได้ผบ.ตร.คนใหม่แล้วนะ ปรากฏว่าตกเย็นๆเย็นๆเลย
ค่ะ
บิ๊กโจ๊กไป นั่งแถลงข่าวร่วมกับทนายเปียก
ใช่ทนายอนันต์ชัยชัยเดชจำได้ใช่ไหม
ไปดึงทนายเปียกมาช่วยว่าความให้กับทั้งตัวเองและลูกน้องของตัวเอง
ค่ะ
มันมีวรรคทอง บิ๊กโจ๊กขู่อีก
ค่ะ ขู่อีกว่า
ผมมีข้อมูลเป็นแฟ้ม เปิดเมื่อไหร่ตายทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติขู่ซ้ำอีกหลังจากที่ขู่ไปแล้วในตอนเช้า
ย้ำสองรอบ ค่ะ
วันนั้นเอง27 กันยาฟังให้ดีนะ
วันนั้นนะ
วันนั้นเอง27 กันยา ทวนอีกครั้งนะ27 กันยานะตอนเช้าขู่ผ่านรายการเจาะลึกทั่วไทย จะแฉกลับ ตกบ่ายๆ21 กันยาประชุมกตร.บิ๊กโจ๊กไม่เข้าประชุม
ค่ะ
ตกเย็นๆ27 กันยาบิ๊กโจ๊กขู่ซ้ำอีกรอบหนึ่งคราวนี้เป็นรอบเย็นๆหน่อย
พร้อมทนาย
ขู่จะแฉขู่พร้อมทนาย และย้ำนะฮะต่อไปนี้ฟังให้ดีนะ วันนั้นเช่นเดียวกัน27 กันยา
ค่ะ
มีข่าวว่าผบ.เด่น จะเซ็นคำสั่งสุดท้ายในชีวิตราชการ ด้วยการ ตั้งผู้ช่วยผบ.ตร.ที่ชื่อประจวบวงสุข ลงไปกำกับดูแลคดีทีมงานโจ๊กทั้งหมด พลตำรวจโท ไตรรงค์ก็ยังอยู่ก็ยังคุม PCT
ค่ะ
แต่จะตั้งเขาเรียกว่าระดับตร.แวดวงตำรวจเขาเข้าใจนะเวลาผมใช้คำว่าระดับตร.
ค่ะ
ระดับผู้ช่วยผบ.ตร.ตั้งผู้ช่วยประจวบวงสุขลงไปครอบคดีอีกทีหนึ่ง หมายความว่าอำนาจทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มัน จะขึ้นไปที่ประจวบวงสุข
ค่ะเพราะเป็นคนมาคุมคดีนี้
บนเงื่อนไข เมื่อตั้งประจวบวงสุข ผู้ช่วยประจวบ ต้องชงเรื่องเสนอสำรองราชการโจ๊กนะ
ค่ะ อืม
สำรองราชการโจ๊ก ชงเรื่องขึ้นมาเลยประเดี๋ยวจะเซ็นอนุมัติเซ็นเห็นชอบตามที่ชงเสนอ
อ๋อต้องมีคนชงไง
ต้องมีคนชง
คนชงตั้งเรื่องไง
คนเซ็นน่ะเซ็นเองก็ได้ แต่ตามสไตล์ผมก็รู้สไตล์
ทำไมไม่เซ็นเอง เอออะชง
ก็คือจะให้ผู้ช่วยประจวบเป็นคนชงขึ้นมาและจะเซ็นเห็นชอบตามที่ชง
แล้วไงล่ะ
สำรองราชการโจ๊กทำไม
เออ
สำรองราชการโจ๊กเพื่อเปิดที่ว่างในระนาบรองผบ.ตร.เพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่ง
อ๋อ
แต่งตั้งยกย้ายเที่ยวนี้มันจะมีรองผบ.ตร.ว่าง3 แต่ถ้าเขี่ยไปสำรองราชการ
ค่ะ
มันจะว่าง4
อ๋อว่างเพิ่มขึ้น
ถ้าว่าง4เนื่องจากผู้ช่วยที่จะขึ้นรองผบ.เขาใช้หลักอาวุโส
ค่ะ
ถ้าว่าง4เขาบอกว่า ผู้ช่วยประจวบมีโอกาสจะได้ขึ้น
อ๋อมีที่มีทางว่างอีกหนึ่งแต่ถ้าไม่มีอีกหนึ่งตำแหน่งจะไม่ได้
มีเงื่อนไขต้องชงเสนอสำรองราชการโจ๊ก
ค่ะถึงจะว่าง
และขณะเดียวกันก็มีสิ่งที่แลกเปลี่ยน จะได้ขึ้นรองผบ.ตร.
ค่ะ
เขาพูดกันอย่างนั้น
แล้วเป็นไงล่ะ
จริงไม่จริงใช่ไม่ใช่ผมไม่รับผิดชอบ
แล้วสรุปสุดท้าย
ผู้ช่วยประจวบไม่เล่นด้วยไม่เอา
เออ คือเห็นสถานการณ์ดูแล้วเข้าไปเนี่ยตายกับตายอย่างเดียวถอยดีกว่า
ไม่เอา คุณต้องเข้าใจนะยังไม่รู้เลยใครแพ้ใครชนะ
อืม ก็ไม่รู้สิดูยากด้วยนะคู่เนี้ย
ทะเลอร์ทะล่าเอาหน้าโผล่เข้าไป
ปากแตกสิไม่ทันระวังตัว
ปากแตกไม่เป็นไรมันจะยับทั้งหน้าดิ
นั่นแหละ คิดถูกค่ะคิดถูกค่ะ
อ่ะโอเค มันก็เกิดอาการชะงักกันเป็นแถวเลย
แล้วทำไงสุดท้าย
ก็เกิดอาการเงื้อค้างกันเป็นแถวเลยเพราะว่าท่านผบ.เด่นท่านก็ไม่เสร็จหรอกยกเว้นมีคนชง
อืม ค่ะ
ผู้ช่วยประจวบ ผมไม่เอา
แหยงๆเลยอ่ะเห็นสถานการณ์
ผมยังไม่รู้ใครแพ้ใครชนะ
แล้วดูประเมินยาก
ขยับมาวันที่28วันรุ่งขึ้นวันที่28คือวันพฤหัส
ใช่ค่ะ
เอาละวันนั้นโอ้โหต้องบอกว่าโคตรไคลแม็กซ์เลยอะ
มันเป็นช็อตต่อช็อตที่เหมือนหนังซีรีส์จริง
หัวค่ำ ประมาณทุ่มเศษเกือบ 2 ทุ่มอ่ะทุ่มเศษ
ๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะนี่ค่ะสาวสวยคนหนึ่งปรากฏตัวกลับจากสิงคโปร์
มินนี่กลับจากสิงคโปร์ไปให้ปากคำเพิ่มเติม
ค่ะ
ที่น 5 บก.น
ค่ะ ค่ะ
5กลับออกมานักข่าวดักให้สัมภาษณ์ยาวเป็นชั่วโมง
โอ้
สาระก็คือ แฉ PCT แฉว่า
อืม
PCT ชุดจับกุมเธอบังคับให้เธอ เซ็นรับรองเซ็นซัดทอด รองผู้การภาคภูมิคนสนิทของบิ๊กโจ๊ก
ภาคภูมิ แต่เธอไม่ยอมเซ็นตอนนั้นตี 3ด้วยเธอบอกเธอไม่เซ็น
และเธอก็ซัดตำรวจ PCT เอาภาพลับภาพส่วนตัวในมือถือของเธอไปปล่อย บอกเธอไม่ยอมเธอจะเล่นงาน
ใช่เธอประกาศชัดเจนมากนะเรื่องนี้เพราะภาพไม่ได้หลุดจากที่ไหน
ทุกคนก็คาดหวังว่าวันรุ่งขึ้นวันศุกร์ที่ 29 ยิ่งกว่าประชาแตก
PCT
PCT โดยเฉพาะพลตำรวจโทไตรรงค์ต้องตั้งโต๊ะแถลงเอาคืนแน่
แถลง มินนี่อ่ะมินนี่ออกมาแฉขนาดนี้มันเสียหายนะ
ๆมันต้องเอาคืนมันต้องแถลงมันต้องโต้
ใช่มันเสียหาย PCT
แต่วันที่ 28 อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญกว่า
คือ
ดึกๆหน่อย
ค่ะ
บิ๊กโจ๊
หักมุมจริงๆ
ก ไปนั่งคุยกับผบ.ต.
<laughs> ค่ะ
ที่ห้องทำงานดั้งเดิมของผบ.ต.
ค่ะ
ซึ่งอยู่ในบก.ปภ.ที่ตั้งหน่วยคอมมานโดอยู่ใน
ค่ะ
ศูนย์ราชการไม่ได้ไปกินข้าวในเมืองทองอะไรหรอกเขาไปคุยกันที่ห้องทำงานดั้งเดิม
เออ
เท่านั้นแหละ
คุยกันชั่วโมงหนึ่งเหรอ
ชัดเจนว่าคืนวันที่ 28 ผบ.ต.ยอมให้บิ๊กโจ๊กเข้าพบ
มีการคุยกัน
ยอมให้ถ่ายรูปคู่
และยอมให้เผยแพร่
และยอมให้เอาไปเผยแพร่
อันนี้คือช็อตเด็ดนะว่ามันต้องยอมให้เผยแพร่แสดงมีการคุยกันก่อน
สายๆประมาณสัก 9:30 10 โมงเช้า ที่จริงนะเจาะลึกทั่วไทยก็ระแคะระคายอะไรมาบางประการจำได้ไหม ศุกร์ที่ 29 เราเปิดรายการ ด้วยย้อนวันหวานย้อนวันวานผบ.ต.กับรองโจ๊ก
พยายามจะหวานนะให้หวานกลับมาหวานภาพในอดีตกลับมาหวานได้ไหม
เอาเป็นว่า 10 โมงเช้า 9:30 10 โมงเช้าเมื่อวันศุกร์ที่
29ค่ะ
29 ภาพคู่ผบ.ต.กับรองโจ๊กจึงถูกปล่อยออกมา
ใช่แล้ว
ในบัดดล มันต้องเรียกว่า double climax คือไคลแม็กซ์ครั้งที่ 2 ห
เป็น double climax triple ป่ะ3
รือช็อกครั้งที่2ของสังคมตำรวจ
สังคมเริ่มเงิบแล้ว
ว่ากันว่าทันทีที่ภาพคู่ภาพนั้นถูกปล่อยออกมานะ พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์หัวหน้า PCT
ค่ะ
คนบัญชาการบุกไปค้นที่บ้านของรองโจ๊กไปไม่เป็น
ไปไม่เป็นงงอึ้งยังปรับแผนไม่ทันจะรับมือยังไงได้แต่งง
เขาบอกว่าตำรวจ PCT และรวมถึงตำรวจไซเบอร์นั่งงงกันเป็นแถวนั่งวิเคราะห์สถานการณ์กันเป็นแถว
วิเคราะห์ไม่ถูกด้วย
ไปกันไม่เป็น
ค่ะ
สิ่งที่ตามมาก็คือพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ล้มแผนที่จะตั้งโต๊ะแถลงตอบโต้มินนี่
ขอรอดูสถานการณ์ก่อน
จากวันที่มินนี่แฉ
กลับมาไง
หัวค่ำของวันที่ 28 กระทั่งถึงเช้าวันนี้
28
PCT ไม่กล้าออกมาแอะไม่กล้าออกมาตั้งโต๊ะแถลงโต้อะไรเลยขณะนี้ก็ยังนั่งงงอยู่
ยังเงียบอยู่หรือยังงงอยู่หรือยังอึนอยู่ไม่รู้จะเดินยังไง
ช่างมันเถอะ29 ศุกร์ที่29 กันยามีพิธีอำลาตำแหน่งของผบ.เด่น
ใช่ค่ะทำงานมาสุดท้าย
ไปดูคลิปหน่อยไหม
ใครไปใครไม่ไปอะไรอย่างไรไปลองดูเชิญค่ะ
ผมจะบรรยายทับคลิปนะ เห็นใช่ไหมครับเห็นใช่ไหมครับพิธีอำลาผบ.เด่นพิธีอำลาตำแหน่งของผบ.เด่นศุกร์28
ค่ะ
ในระนาบรองผบ.ตร.ไปกันกี่คนไปกันแค่3คน 1
ค่ะ รองต่อศักดิ์ไปแน่นอน
รองต่อศักดิ์วันนี้ก็คือผบ.ต่อศักดิ์
ผบ. ตร.ค่ะ
ผบ.ต่อศักดิ์ไปร่วมในพิธีอำลาตำแหน่งผบ.เด่น
ค่ะ
คนที่2ก็คือ รองป๋อชินภัทร
ค่ะ ค่ะต้องไปค่ะ
แกจะเกษียณอยู่แล้ว
อำลาด้วยกันไง
แก
ต้องไปสิ
ก็อำลาด้วยแกก็ไปอ่ะ2แล้วนะ
<laughs> อ่ะ
3ในระนาบเทียบเท่ารองผบ.ตร.คือจเรตำรวจแห่งชาติบิ๊กหินพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถ
ค่ะไปด้วย
จเรตำรวจแห่งชาติแต่เทียบเท่ารองผบ.ตร.ก็ไปร่วมในพิธีอำลาตำแหน่งผบ.เด่น
ค่ะ
ถามกันจริงๆเถอะ รองรอยไปไหน
นี่ไงมองอยู่
รองโจ๊กก็ไม่เห็น
ค่ะ
มันสะท้อนอะไรรองโจ๊กกับรองรอยก็ไม่ไปร่วมพิธีไม่เป็นไร
ค่ะ
จากศุกร์ที่28มาวันเสาร์ที่
30
ศุกร์ 29
ศุกร์29 วันต่อมาคือ30
เสาร์30
ใช่ค่ะวันสุดท้ายของเดือนกันยาจริงๆ
ผบ.ต.ไปทำบุญที
ที่พัก่
พักสงฆ์ถ้ำแก้วภาวนา
สีคิ้ว
ถ้ำแก้วภาวนาซึ่งตั้งอยู่ที่สีคิ้วโคราชสีคิ้วโคราชเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่วัด ไม่ใช่สำนักสงฆ์แต่เป็นที่พักสงฆ์ถ้ำแก้วภาวนา
ค่ะ อืม
เป็นอีกที่หนึ่งที่ผบ.ต.ไปทำบุญเป็นประจำ
ค่ะ
ช็อตเด็ดก็คือคลิปที่กำลังจะเปิดดังต่อไปนี้ดูดีๆนะ
ดูหน้าดูตาด้วยนะใครเป็นใครบ้าง
ดูดีๆนะ ดูดีๆเอาใหม่ดูดีๆเอาใหม่
นี่ คุณหน้าคุณตาไหม
โอเคโอเคด้วยความเคารพนะครับด้วยความเคารพนะครับ
อ๋อ
คลิปเมื่อสักครู่ผบ.เด่นไม่ใช่ผบ.ต.
ค่ะ
ผบ.ต.ก็ถือพานแล้วเดินไปรับเงินทำบุญจาก ผู้ร่วมงาน
ค่ะ
ผู้ร่วมงานเมื่อวันเสาร์นะครับ เราเห็นกันใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
เราเห็นกันใช่ไหมครับเราเห็นกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเห็นภาพแล้วค่ะกำลังถือถาดรับบริจาค ร่วมสมทบทุนในการทำบุญครั้งนี้
เราเห็น ถือพานเดินไปรับเงินทำบุญจากคนร่วมงาน
ทำบุญร่วมกันใช่ค่ะ
โอเค เราจะเห็นหน้าบิ๊กเปีย
อืม
สมประสงค์เย็นท้วมอันนี้ไม่ได้แปลกใจ
ค่ะ
เป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3
ภาค 3
เจ้าของพื้นที่โคราชอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่ไปก็ต้องไปร่วมด้วย
ค่ะ แต่คนนี้เห็นชัด
จะได้เห็นหน้าบิ๊กเจี๊ยบจะได้เห็นหน้าบิ๊กเจี๊ยบ
อ่ะบิ๊กเจี๊ยบ
ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์อันนี้ก็ชัดเจนมันไปทำบุญเมื่อไหร่ที่ไหนก็มักจะได้เห็นบิ๊กเจี๊ยบ
ค่ะ ค่ะ
รองตุ้มอันนี้ก็ไม่แปลกใจ
ค่ะ
นะโอเคประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ
อืม
แต่ที่เขาแปลกใจนิดนึงก็คือ พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ ก็ไปร่วมงานบุญเมื่อวันเสาร์ด้วย
มาด้วยมาด้วยมาด้วย ค่ะ
โอเคแค่นั้นก็พอแค่นั้นก็พอเอาละพอละพอละพอละ ถัดไปอ๋อมีคนบอกมา
ค่ะ มีคนบอกมาว่าท่านรองรอยเนี่ยไม่ได้เข้าร่วมในหลายๆกิจกรรมในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าติดเข้าเวรวังพอดี
ติดเวรวางโอเค
ติดเวรวังก็เลยทำให้หลายภารกิจไม่ได้ปรากฏตัวไม่ได้ไปประชุมไม่ได้ไปร่วมทำบุญอะไรต่าง
โอเค โอเคโอเค รับทราบตามนี้นะครับว่าบิ๊กรอยติดเวรวัง
ๆค่ะ
ไม่ได้ไปช่วยชีวิต ส่วนบิ๊กโจ๊กลาเป็นกิจจลักษณะลาตั้งแต่ปลายสัปดาห์นู้น
แจ้งลา แจ้งลาชัดเจน
โอเคโอเคอ่ะต่อจากวันที่
ค่ะ
30เราเห็นแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ไฮไลท์อยู่อย่างเดียวเท่านั้นเองพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณอยู่ๆก็โผล่ไปร่วมงานบุญของผบ.ต.
ไปด้วยไปด้วยไปทำบุญด้วยไปทำบุญด้วยต่อบุญกันต่อบุญกัน
ด้วย นะ ต่อบุญกันต่อบุญกันอย่าไปคิดเยอะต่อบุญอย่าไปคิดเยอะต่อบุญต่อบุญต่อบุญ
อย่าคิดเยอะไง ผบ.ตร. ต่อบอกแล้วอย่าไปคิดกันเยอะ
ต่อบุญต่อบุญเป็นภาพที่น่ารักผบ.ต่อศักดิ์ผบ.ตร.ถือพาน ทำหน้าที่เป็นลูกศิษย์วัดถือพานเดินรับเงินทำบุญจากผู้ร่วมงาน
ค่ะ ค่ะ
น่ารักดี บางคนก็ให้เป็นแบงค์บางคนก็ให้เป็นซองประมาณนั้นโอเคขยับมาวันอาทิตย์ที่1
ค่ะ ใช่แล้วเมื่อวาน1 ตุลาค่ะ ปีงบประมาณใหม่ละแต่เป็นวันหยุดนะเมื่อวาน
วันที่1ตุลาผบ.ต.กับภรรยาคุณนิพาพันธ์
ใช่ค่ะ
ก็เข้าไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปทำพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในสตช.
ใช่ถือว่า
ซึ่งก็เยอะมาก
รับตำแหน่งผบ.ตร.คนใหม่ไง
มีทั้งพระและมีทั้งเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสตช.มีทั้งพระและมีทั้งเทพ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เยอะมาก ไม่อธิบายนะไม่อธิบายแต่คลิปที่อยากจะให้ชมดังต่อไปนี้น่าสนใจดูคลิปครับเชิญ
ค่ะ ต้องดูส่องกันดีๆ
ดูให้ดีนะ
ส่องกันดีๆใครเป็นใคร
ดูดีๆนะ
เห็นไหม
เอาละครับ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  ทำไมเราจึงขอให้โฟกัสไปที่คลิปนี้
ค่ะ
ไปดูภาพนิ่งที่ stop จากคลิปนี้กันสักนิดสิครับภาพหมายเลข A
เห็นใครไหม เห็นใครไหมใครอะ
เอาแถวหน้านะเอาแถวหน้าก็จะเป็นผบต.ถัดไปคุณนิพาพันธ์
ภรรยา
หลังบ้านนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจแล้วล่ะคนใหม่คนใหม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจ แล้ว
สวยนะสวยนะ
สวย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 
สวยสวยสวย ถัดไปขวามือ ก็เห็นไหมครับ
คุ้นไหมคุ้นไหมไม่เห็นหน้ามานานใช่ไหม
นั่นก็คือบิ๊กรอย บิ๊กรอยหายไปนานเลย
ไม่เห็นมาใช่ไหมทั้งสัปดาห์
โผล่มาอีกที ในพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์1ตุลาคมก็คือเมื่อวาน
มาร่วมด้วย
เห็นไหมครับ บิ๊กรอยปรากฏตัวละ
ภาพที่หน้าชัดๆอะแถวหน้า
บิ๊กรอยปรากฏตัวละ บิ๊กรอยคราวนี้เรา stop ภาพจากคลิปเมื่อสักครู่เช่นกันไปดูภาพหมายเลข B
อีกช็อตหนึ่ง
ช็อตนี้เป็นช็อตที่ ลมมันแรงขึ้นพัดควันธูป
อ๋อเหรอคะ ไปไกลข้างหลังเหรอคะ
ให้พ้น ให้พ้นสายตา
ค่ะ
ดังนั้นวิสัยทัศน์ของภาพมันจึงกระจ่าง
อ๋อชัดขึ้นเลย
ดูขวามือสุดชุดสีขาวแต่งชุดขาวแต่งชุดขาวขวามือสุด
คุณหน้านี่ อืม ค่ะ
เราจะเห็นนั่นก็คือบิ๊กรอยเราได้พูดไปแล้ว
ค่ะ
ข้างหลังบิ๊กรอยข้างหลังบิ๊กรอยคือใครเอ่ย
ใครอ่ะ
ชุดขาวข้างหลังบิ๊กรอย
อืม
ก็คือบิ๊กราน
อ่าบิ๊กรานคนนี้นี่เอง
บิ๊กรานพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผบ.ตร.จดไว้นะคนนี้จะทำหน้าที่หัวหน้าสำนักงานผบ.ตร.
นวลมา อืม
ฟังดูตำแหน่งเฉยๆใช่ไหม
ค่ะ
แต่ภารกิจแต่บทบาทของหัวหน้าสำนักงานผบ.ตร.สำคัญนะ
เต็มไม้เต็มมือ
จะเข้าก็ต้องผ่าน จะออกก็ต้องผ่าน
ค่ะ
ถูกไหม
สำคัญละ
ถูกไหมขณะเดียวกันก็จะเป็นผู้ช่วยผบ.ตร.ที่ถูกวางตัวไปประกบ รองผบ.ตร.ในบางหน้างาน
ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าจะส่งไปประกบโจ๊กหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> นี่ผมฟุ้งซ่านเล่นๆคิดขำๆ
อย่าไปคิดเยอะไง ท่านผบ.ตร.บอกแล้วเราอย่าคิดเยอะอืม
ผมบอกเลยนะ บิ๊กลานแหมเสียดายผมลืมทำเครื่องหมายชี้ไปที่บิ๊กลานบิ๊กลานก็คือคนที่ชุดขาวคนที่สองจากขวา
ค่ะ
อยู่แถวที่สองนะโอเค จดไว้เลยนะบิ๊กลานคือผบ.ตร.คนที่16
ผบ.ตร.คนที่16
ครับ
นี่เพิ่งคนที่14อยู่
ครับ
นี่มีมองข้ามช็อตล่วงหน้าแบบทหารเขาเลยเหรอ
ผมไม่ได้มอง
เอาแล้วใครมองอ๋อมีคนมองให้
สังคมตำรวจเขามอง
อ๋อผบ.ตร.
แล้วมาเล่าให้ฟัง
สวัสดีค่ะ ท่านผบ.ตร.คนที่16คะ
ผมก็เล่าต่อ
อ๋อผบ.ตร.คนที่16ตอนนี้ยัง 14อยู่
โอเค ภาพนี้ดูซ้ายมือสุด
อ่ะมาฝั่งนี้บ้าง
พลาดได้อย่างไรซ้ายมือสุดใครเอ่ย
ไม่เจอหน้านานใช่ไหมคะ
พลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึง
ค่ะ
อดีตผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์
ตอนนี้ล่ะ
เป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ที่โอ้โหมีข่าวไม่เว้นแต่ละวัน ข่าวกระทึกคึกโครมข่าวโลดโผนโจรทะยาน
เออ
ช่วงที่ ผู้บัญชาการกรชัยคุมตำรวจไซเบอร์ แต่ละวัน เต็มไปด้วยข่าวโลดโผนโจรทะยานฉูดฉาดกระทึกคึกโครมแต่ผมพูดไม่ได้ว่าข่าวอะไร
เออ อืม เออ
แต่ถูกขยับไปเป็นผู้ช่วยผบ.ตร.
ค่ะ
ถูกขยับไปเป็นผู้ช่วยผบ.ตร.
อืมออกจากไซเบอร์ก็ไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาเป็นข่าวนะ
โอเครับทราบกันตามนี้
อืม ค่ะ
แต่คราวนี้ อ้าวก็ว่ากันไปก็ว่ากันไปก็ว่ากันไปถามว่าแล้วบิ๊กโจ๊กทั้งหลายทั้งปวงไม่มีภาพบิ๊กโจ๊กเลยใช่ไหม
อืม ไม่มีมีเจอแค่ค่ำวันนั้นแหละที่บุกไปคุยกันเคลียร์ใจกันแค่นั้น
อาทิตย์ที่แล้วเข้าใจว่ารองโจ๊กเขาขอลา
เดินสายทำบุญ อืม
หนึ่งขอลาทำใจ
ค่ะ
2ขอลาไปสู้คดี
ค่ะและ3 เดินสาย
3 ขอลาไปเดินสายทำบุญ
ทำบุญ
สะเดาะเคราะห์มั้ง
ใช่ค่ะโดยวิถีของรองโจ๊กชอบทำบุญ้
สัปดาห์นี วันที่2และวันที่3ก็ยังลาต่อเนื่อง
อ้าวเหรอ
เดินสายไปทำบุญ
อ๋อยังไม่จบภารกิจทำบุญนะแต่ลานะ
จะกลับมาทำงานวันที่
ตุลา
4โอเค วันที่4อย่างที่กราบเรียนนะ เช้าวันนี้หลังจากให้สัมภาษณ์ในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วผบ.ต.ก็จะเข้าเวรวัง
ค่ะ
ก็มีคำถามกันอยู่เยอะ มันเข้าสู่ปีงบประมาณใหม่ เข้าสู่เดือนตุลา เกษียณเยอะตำแหน่งส่วนหัวว่างเยอะ เช่นรองผบ.ตร.ก็ยังโหว่อยู่
โอ้ใช่ว่าง
เช่นผู้ช่วยผบ.ตร.ก็โหว่อยู่เพราะว่ามี early มีเกษียณ
ใช่ค่ะจะต้องมีการขยับปรับเปลี่ยน
เช่น ผู้บัญชาการในระนาบผู้บัญชาการของกองบัญชาการก็โหว่อยู่เพราะเกษียณก็เยอะ
ค่ะ
early ก็เยอะ
ค่ะ
คำถามก็คือในสภาพโหว่ยังไม่ได้ตั้งใครเพราะผมนายพลถูก delay ออกไปจะทำอย่างไร
ค่ะ
ดังนั้น ก่อนเข้าเวรวังท่านผบ.ต่อศักดิ์ก็ได้เซ็นคำสั่งไว้ฉบับหนึ่ง
ค่ะเป็นคำสั่งแรกเลยปะ
เป็นคำสั่งแรกของผบ.ต่อศักดิ์
ค่ะ
ลงวันที่1ตุลาคมเซ็นคำสั่งวันอาทิตย์นะ
ค่ะ วันอาทิตย์ไง
เรื่อง
ค่ะ เรื่องข้าราชการตำรวจรักษาราชการแทน
ย่อเรื่องก็แล้วกันในคำสั่งนี้ย่อเรื่องก็คือตำแหน่งไหนที่มันโหว่และยังไม่ได้ตั้งใคร
ขึ้นมาแทน
ก็ให้ คนในหน่วยนั้นๆที่อาวุโสสูงสุดขึ้นมารักษาการแทน
อาวุโส ใช่ค่ะ
เช่นกองบัญชาการอะไรสักกองบัญชาการหนึ่ง
ถ้าว่างอยู่หัวว่าง
เช่นกองบัญชาการ กุ๊กไก่ ผู้บัญชาการ
เกษียณ
เกษียณหรือ Early Retire และยังไม่ได้ตั้งใครแทนใช่ไหม
เอารองอาวุโส
ก็ให้รองผู้บัญชาการ
กุ๊กไก่
กองบัญชาการกุ๊กไก่ที่อาวุโสสูงสุดขึ้นมารักษา
อาวุโส ไปก่อน
ราชการแทนไปก่อน
ไปก่อนไปก่อน
จบ
ไม่กระทบใครนะกองบัญชาการกุ๊กไก่
<laughs>
<laughs> ไม่ชิ่งใครไม่เปรียบเปยใครใดๆ
ดีนะผมไม่ตั้งชื่อกองบัญชาการหมีแพนด้า
<laughs> อย่าเลยพอเดี๋ยวคิดเยอะ
เพราะตอนนี้ บิ๊กตำรวจหลายคนใต้ตานี่ดำคล้ำไม่ได้หลับไม่ได้นอน